สวัสดีครับ เช้านี้ก็จะพามาดูต้นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่นครพนม ซื้อแบบตอนกิ่งมา กิ่งละ 150 บาทนะครับ ตัวนี้ปลูกประมาณ2 ปี 2 ปีกว่าแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ผลนะครับ ต้นยังสวยกำลังสวยนะครับ แต่สวย ไม่ตายนะครับ ต้นโต นะครับ ซื้อมาตอนนั้นประมาณ 5-6 ต้นนะครับ 5-6 ต้น มีต้นที่รอดอยู่ประมาณ3นะครับ ก็คือต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะครับ ต้นนี้ยอดสวยเลยครับ ลิ้นจี่นะครับ การปลูกก็ปลูก ธรรมดานะครับ เหมือนต้นมะม่วง เหมือนต้นอะไรเรานี่แหละครับ แล้วก็รดน้ำบ้างนะครับ นี่ครับ มีฟางคลุม เพื่อเก็บความชื้นให้เขานะครับ หวังว่าปีหน้าจะได้กินนะครับ เพราะว่าคนขายบอกว่าน่าจะประมาณไม่เกิน5 ปีนะครับ ได้กินลูกนะครับ อาจจะต้องหาเทคนิคอื่นมาใช้ด้วย อาจจะงดน้ำให้เขา ตอนหลังฤดูฝนนะครับ เพราะว่าอันนี้ ตอนฤดูฝนหลังฤดูฝนเสร็จ ก็ยังรดน้ำให้เขาอยู่นะครับ ซึ่งไปดูในคลิปของ เจ้าของเดิม เขาบอกว่า พอหมดหน้าฝนแล้วก็ไม่ต้องให้น้ำนะครับ เขาจะได้เป็นลูกให้เรานะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็โตเหมือนกันนะครับ โตเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวรอ ถ้า ลิ้นจี่ ออกลูกเมื่อไหร่ จะมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ หวัง เพราะว่าเคยกินแล้วมันอร่อยมาก อร่อย อร่อยแล้ว ติดใจก็เลยซื้อต้นมาลองปลูกดูนะครับ โอเค ถ้ามันออกลูกเดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอให้ชมนะครับ ว่าทำยังไงถึงออก โอเค ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ